ปิธาวิสมะลโลภความโลภแปงแรงอยากได้ของเขาโทษความราจุสร้ายเขาก็โทษความโลดเคืองเขาอุปาณาโหความโอบเวนไม้มั่นกันมาพอ โซความยกตัวขึ้นเตรียมเขาอิจฉาความริษยาเขามาจารยมความตะนนียวแน่งเกียรติกันหวงเ้าหวังกงองแล้วิจาความรู้ที่อยู่อาศัยายาความเป็นคนเจ้าเล่เจ้าคน าเทยังความโมหตัวให้ยิ่งกว่าคนที่มีอยู่ลำโพงความแข็งกระด้างดื้อดึงเมื่อกลาวสั่งสอนว่ากล่าวโดยทาโดยชอบสารพงศ์ความประรดไม่ยอมตามหาเหตุผลมาอ้างทุ่มเตียงต่างๆ เมื่อขนากเขาว่าเราโดยทรรโดยชอบมาโนความเยอะยิงถือเราถือเขาถือตัวถือตนอาธิมาโนความดูถูกร่วงเกินผู้อื่นมาทอความเมาลงในร่างกายที่ตุสอบด้วยความชรามีอยู่ทุกวันทุกวัน มาสำคัญว่ายังหนุ่มยังสาวอยู่ประมาทไปและเมาลงในร่างกายที่ป่วยไข้อยู่เป็นนิดต้องกินยาคือก้าวนำทุกเจ้ากรรมมาสำคัญว่าไม่มีโรคเป็นสุขสบายประมาทไปและเมาลงในชีวิตที่เป็นของไม่เที่ยง ท่านดับไปดังประทีบจุดไว้ในที่แจ้งฉะนั้นมาสำคัญว่ายังไม่ตายประมาณไปป h a มโทความเมามันทั่วไปอารมณ์ันใดที่น่ารักก็ไปหลงรักอารมณ์นั้นอารมณ์ันใดที่น่าจังก็ไปหลงจริงจังโกรธต่ออารมณ์เหล่านั้น บานจบเป็นอุปากิเลสเครื่องเศร้ามองใจสิบหข้อจิตเศร้ามองด้วยอุปากิเลสก็ได้ก็หนึ่งดังว่ามานี้แล้วจิตนั้นล้วนเป็นบาปอากุศลหมดทั้งสิน้น